สวัสดีค่ะ วันนี้กับการแนะนำท่านชายที่มีปัญหาน้องอู้ไม่สู้งานล้มกลางคันและมีปัญหาสุขภาพน้องชายอยู่ค่ะ สูตรง่ายๆที่แค่ทำกินทำทานทุกวันก่อนนอน รับรองเห็นผลชัวร์ค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็เข้าสูตรเข้าเรื่องของเราเลยค่ะ กับสูตรเสริมสร้างสมรรถนะฟื้นฟู นกเขาที่มีปัญหาแข็งตัวไม่เต็มที่ฟื้นตัวและอ่อนตัวหรือล่มกลางคันนะคะ สูตรนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีเลยคือไข่ไก่ค่ะวันแนะนำให้ถ้าใครที่ทานไข่สดไม่ได้ แนะนำให้ไปลวกค่ะ วิธีการลวกไข่ก็ต้มน้ำให้ร้อนเดือดนะคะ แล้วก็หย่อนไข่ลงไปเลยค่ะ และต้มต่ออีกประมาณ2นาทีเราก็จะได้ไข่ลวกมานะคะ ส่วนผสมที่2ค่ะ มะนาว ซึ่งมะนาวจะช่วยทำให้ ร่างกายนี่นะคะ ได้รับแล้วก็เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของน้องชายทำให้น้องชายแข็งตัวยืดตัวไม่หดตัวในช่วงเวลาใช้งานค่ะ และอีกตัวหนึ่งนมจืดจะเป็นรสอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งที่บ้านนี่เด็กๆทานรสนี้เราก็นำมาใช้ทำคลิปสอนเพื่อนๆ แนะนำหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาสุขภาพค่ะ การทำเริ่มเลยนะคะมนแนะนำจากไข่มนจะแนะนำให้เพื่อนๆดูเป็นไข่ ที่ใช้วันนี้จะเป็นไข่ลวกนะคะ แล้วก็ไข่ต้มใช้อย่างละฟองซึ่ง นี่นะคะ ไข่ลวก มนลวกประมาณ2นาที อย่างที่บอกคือต้มน้ำเดือดๆเราก็จะได้ไข่ลวกแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากให้สุกกว่านี้ก็ลวกนานกว่านี้สักประมาณ1นาทีก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ และอีกฟองหนึ่งจะใช้เป็น ไข่ดิบผสมกันนะคะ ซึ่งบ้านไหนทานไข่ดิบไม่ได้กลัวจะคาวค่ะ จริงๆมันจะไม่คาวถ้าเราใส่มะนาวลงไป มันจะช่วยดับกลิ่นคาวออกไปได้เนาะ ฉะนั้น ก็ลองดูค่ะ ใส่ไป2ฟอง เพื่อความปึงปังดึงดังของสามีใครจะไม่อยากได้เนาะนี่ใส่ไปเลยค่ะ สามารถทานได้ทุกคืนเลยนี่นะคะ ใส่ไปแล้วเรียบร้อยเติมนมสดเข้าไปค่ะ นมสดรสจืด นมรสจืดยี่ห้อไหนก็ได้จ้า ใส่ไปเลยค่ะ นี่มันใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ไป ให้ได้1กล่องเลย นี่ ปริมาณ1กล่องที่ได้เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ใส่มะนาวเพื่อดับกลิ่นคาว ช่วยเพิ่มรสชาติเสริมสร้างนี่สามารถทำได้เลยนะคะ ใส่ไป1ฟองเลยค่ะ ใส่ไป1ลูกเลยค่ะ ขอโทษที นี่ ได้แล้ว ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสูตรดีๆที่เหมาะสำหรับท่านชายที่มีปัญหาสุขภาพน้องชายผู้ไม่สู้งานค่ะเพื่อช่วยฟื้นฟูทำให้น้องชายเนี่ยกลับมามีแรงสู้งานในแบบที่ไม่ถอยเลยค่ะลองไปทำกินทำทานกันดูนะคะสูตรนี้สามารถทำกินทำทานได้ทุกวันไม่มีผลเสียกับร่างกายไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ทานได้สำหรับใครที่ไม่มีปัญหาก็ลองไปทำกินทำทานดูนะคะมันเสริมสร้างคืนนี้มันต้องมีได้มีโดนอ่ะมันบอกเลยแก้วนี้ค่ะลองทำให้สามีทานดูนะคะสำหรับแม่บ้านที่เห็นว่าสามีมีปัญหาสุขภาพแต่เราไม่กล้าที่จะพูดตรงๆและถ้าไปทำกินทำทานกันแล้วผลลัพธ์ดีออกมามากแค่ไหนนะคะคอมเมนต์เข้ามาค่ะบอกต่อเพื่อเป็นธรรมทานช่วยทำให้หลายๆคนที่มีปัญหาน้องชายโอไม่สู้งานได้กลับมาปึงปังอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้นะมันบอกเลยว่าค่ะ มันเจ๋งจริงอ่ะลองทำกินทำทานดูค่ะกับสูตรนี้ไข่ นมสด และน้ำมะนาวค่ะทำกินทุกวันอย่าลืมนะคะสาวๆบ้านไหนที่อยากจะให้สามีอึดทนนานสู้งาน ทำให้ทานค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ